สวัสดีครับพบกับช่องนักบินน้อยของครูชาตินะครับ วันนี้จะมาพาสร้าง ประกอบสร้างเครื่องร่อนประเภทยิงด้วยยางนะครับ ก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับ ก็ฝากทาง เพจด้วยนะครับ ก็จะเป็นเพจนี้นะครับ ที่ผมได้แนะนำไปจากเมื่อวานนะครับ สร้างเครื่องร่อนนะครับ ก็เพจมีสองเพจก็คือนักบินน้อยของครูชาตินะครับ เพจแรกนะครับ ถ้ามี ผู้ที่สนใจทักเข้าไปนะครับผมไม่ได้ตอบนะครับ ก็คือเพจผมนะครับโดน แฮกอยู่กำลังให้ support นะครับทำการแก้ไขให้อยู่นะครับ ผมก็เลยสร้างเพจนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ เป็นการ โต้ตอบพูดคุยนะครับ ก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะถึงคิวของเครื่องร่อน ประเภทยิงด้วยยางนะครับ อ่ะผมก็จะมาสร้างกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาส่วนแบบต่างๆนะครับ ก็ จะมีแจกอยู่แล้วนะครับในใน YouTube นะครับนะครับใน YouTube ช่องนักบินน้อยของครูชาติอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ก็จะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ตามที่เราจะสร้างนะครับหนึ่งนะครับ เราจะต้องมีลำตัวนะครับ ก็ใช้จากก้านไม้กวาดนะครับ แผ่นหางก็จะใช้เป็นโฟมสามมิลนะครับ แผ่นหาง ระดับ แผ่นหางดิ่งนะครับ ก็จะเป็นโฟมสามมิลส่วนขนาดนะครับอยู่ในแบบหมดเลยนะครับ ก็กว้างสิบ ไอ้กว้างกว้างห้ายาวสิบเซนนะครับ อ่า อันนี้ฐานหกเซนนะครับ สูงห้าเซนนะครับ ก็จะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ส่วนปีกนะครับก็จะเป็น ยาวสามสิบสองนะครับ พอยกแล้วมันจะเหลือยี่สิบเก้านะครับนะ ก็ขัดมาแล้วครับนี่ผมขัดมาแล้วเพราะว่าถ้า ไม่ขัดมันก็จะช้านิดนึงนะครับ ผมก็เลยขัดเลยนะครับ ขัดมาเลย อ่ะ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีข้อมูลสักถามนะครับ พิมพ์แชทเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะได้ นำคำถามนะครับ มาหาคำตอบให้นะครับ อ่ะ ผมเดี๋ยวจะปรับกล้องนิดนึงครับ เพื่อจะให้ลงมา ในจุดที่ ผมนะครับประกอบสร้าง จะได้ปรับกล้องนิดนึงนะครับขยับนิดนึง อ่ะ จะขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับ จะลงนิดนึง สำหรับ สำหรับวิธีการประกอบสร้างนะครับ ก็ ผมก็จะตัดปีกนะครับตามรอยนะครับ ก่อนที่จะตัดนะครับ ผมก็จะใช้ กาวสับปะรดนะครับ ในการ ติดไว้ก่อนนะครับ ตอนที่เราตัดมันจะได้ไม่ ไม่หลุดออกจากกันนะครับ วิธีนี้ มันมี <laughs> อย่างที่ โบ้ใช่ไหมครับ โบ้บอกว่ามันมีร้อยแปดวิธีนะครับ อันนี้อาจจะเป็นวิธีที่ เก้าสิบเก้า ก็ได้นะครับ วิธีนี้โบชอบ วันนี้ขอยืมโบมาใช้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็วิธีนี้ ผมคิดว่ามัน รวดเร็วแล้วก็และก็น่าจะเหมาะกับนักเรียนนะครับ ได้ ในการประกอบสร้างได้ง่ายและก็รวดเร็วนะครับ โดยการนะครับติด เข้าไปตรงนี้นะครับ ติดเข้าไปนะครับ ถ้ามุมกล้องไม่เห็นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะพยายามนะครับ ยกให้เห็นนะครับ อ่า นี่ครับติดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องสุดนะครับ ติดเพื่อไม่ให้ ปีกนะครับตอนที่เราตัดมันหลุดออกจากกันเฉยๆนะครับ อ่ะ ขั้นตอนนี้นะครับ ตรงนี้มันไม่มีเส้นนะครับ เวลาตัดก็อาจจะลำบาก เราก็ ทำการมาร์กไปเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ มาร์กแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ บอกว่าเร็วไปไม่ทัน อยากได้แบบนะครับ อ่ะ ผมก็จะ ทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ <coughs> ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะตัดแล้วนะครับ ใน ถ้าใครไม่ทันนะครับ ก็ไปไปดูในช่อง YouTube นะครับ นักบินของครูชาตินะครับ ก็จะมี ผมทำคลิปไว้ด้วยนะครับ จะมีกล้องสองตัวนะครับ เข้าไปดูย้อนหลังได้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสสำหรับ ใครที่อาจจะไม่ว่างนะครับ อาจจะไม่ว่างได้ ชมนะครับ ผมก็เลย ทำช่องทางทางไลฟ์สดด้วย แล้วก็ ใน YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับมือใหม่นะครับ มีสอบถามกันเข้ามาเยอะครับ ตัวยิงยางจริงๆตัวนี้ ผมได้ทำคลิปมาไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พอแล้วผมไปขัดมันก็มันจะไม่ขาดออกจากกันนะครับ ถามว่านี่ครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ลมก็เริ่มแรงเริ่มมาแล้วนะครับ ก็จะทดสอบ นะครับ วิธีนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างรวดเร็วหน่อย ใช้กระดาษทรายขัดก็ได้นะครับ เอาที่คน เอาที่ถนัดแล้วกันนะครับ อ่า มีร้อยแปดวิธี <laughs> ก็ไปดูเข้ามานะครับ ไปดูเข้ามาก็ นี่ครับมันก็จะยกขึ้นมาแบบนี้แบบนี้นะครับ ยกปีก เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ทากาวไปเลยนะครับ นี่นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สังเกตดูนะครับ airfoil ปีกนะครับ สังเกต airfoil ปีกของผมดูนะครับ ดูใกล้ๆได้เลยนะครับ นี่ครับ ให้ดู airfoil ปีกนะครับ จะเท่ากันทุกจุดนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าอยากจะปรับเครื่องง่ายนะครับ เครื่องไม่เพี้ยนนะครับ ก็จุดนี้แหละครับ เพราะว่าแรงยกมันสร้างจากจุดนี้ ถ้าเราสามารถทำได้ใกล้เคียงมากที่สุดมันก็จะ ช่วยให้ เครื่องเรานะครับ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะตัดลำตัวรอระหว่างรอกาวแห้งนะครับลำตัวนะครับก็จะเป็นก้านไม้กวาด ขนาดความยาว สามสิบแปด เซนพอนะครับ ผมจะไม่ใช้ยาวมากนะครับ เพราะว่า ด้วยเครื่องเขาลำตัวเล็กอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ลดน้ำหนักไปด้วยนะครับ ส่วนท่านจะใช้ขนาดอื่นก็ไม่ผิดนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ผมรีบตัดเลยนะครับ สามสิบแปด เซนนะครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อย วัดขนาดไว้หน่อยนะครับ ตรงหัวนะครับ วัดเข้ามาแปดเซน แปดถึงสิบนะครับ แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ผิดนะครับ แต่ผมจะใช้อยู่ที่แปดเซนนะครับ หรือบางท่านบอกว่าอยากได้สั้นกว่านี้ ก็ได้หมดนะครับ ผมแค่ mark นะครับ จุดจับ จุดหัวจุดเกี่ยวยางยิงอะไร mark ไว้นะครับ มันจะได้รวดเร็วนะครับ จะได้ไม่ต้องมารอนะครับ เราก็จะทำไป นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมจะยกปีกเลยแล้วกันนะครับ น่าจะแห้งแล้ว ผมเอามือลองสัมผัสดูนะครับ ก็ แห้งแล้วนะครับ ทำการ ยกเลย ยกเลยนะครับ ยกตรงนี้นะครับ มีหลายท่านสอบถามเข้ามา ผมก็จะ ทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นะครับวางกับพื้นนะครับ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ในการ วัดดูนะครับ อยู่ที่ กี่เซนนะครับ สี่เซนนะครับ นี่ครับอยู่ที่สี่เซนพอดีเป๊ะนะครับ สี่เซนฝั่งนี้ก็ต้องยกให้สี่เซนเท่ากันครับ นี่นะครับ ยกปีกก็จะได้แบบนี้นะครับ มันกลางจะกลางอยู่ยี่สิบเก้านะครับโอ้ไม้แพทร่วงนะครับ นี่ครับยี่สิบเก้าเซนนะครับพอดีเป๊ะนะครับ เก้าเซนนิดๆนะครับ นี่ครับก็ได้ปีกกลางนะครับยี่สิบเก้าเซนแล้ว นะครับ ไม่เกินสามสิบอย่างที่เกณฑ์เขากำหนดไว้นะครับ ผมก็จะติดเทป นิดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันแน่นนะครับ ผมแนะนำไม่ต้องติดเยอะนะครับถ้าติดเยอะ เครื่องจะมันจะหนักครับ ผมก็ไม่อยากให้เครื่องหนักมากนะครับ ติด เสริมความแข็งแรง หรือจะไม่ติดก็ได้นะครับตรงนี้ต้องอยู่ที่เทคนิคการประกอบสร้างนะครับว่า สร้างได้แข็งแรง มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นเด็กนักเรียนนะครับต้องชัวร์ไว้ก่อนก็คือควรจะติดนะครับ เด็กนักเรียนเวลาประกอบสร้างก็ เรื่องความละเอียดเรื่องอะไรต่างๆอาจจะ พลาดนะนี่ครับก็จะได้แล้ว ผมก็จะติดแผ่นหางระดับแผ่นหางดิ่งไปเลยนะครับ นำตัวเข้าไปเลย ทากาวครับ อย่าลืมนะครับก็เล็งไม้เหมือน ปล่อยด้วยมือทุกอย่างนะครับ เล็ง อ่า นี่นะครับ ผมจะทารอบเลยนะครับ แล้วก็ทา แผ่นหางนะครับใช้เวลาประกอบไม่นานนะครับ ดิ่ง พอผมทา ทาเสร็จนะครับ ผมก็จะทำ ฐานรองปีกนะครับเป็นการ มันเป็นกระบวนการนะครับว่าทำ ทากาวรอระหว่างรอกาวแห้งนะครับ ก็ข้างหน้าหนึ่งข้างหลัง ศูนย์จุดเก้า นะครับ นี่ผมจะวัดจากตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง กับหนึ่งเซนนะครับ พูดผิดนะครับ โทษที โทษทีครับ กล้องมองเห็นอ่ะน่าเห็นนะครับ นี่ครับ จะได้ แผ่นหาง ระดับนะครับ อันนี้ผมก็จะ เด็ดหัวมันนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมันสวยงามนะครับ นิดเดียวครับ ตรงนี้ระหว่างนี้ก็ทากาวได้เลย เทคนิคอยากให้มันตรงนะครับ ถ้าอยากให้ตรง นี่ครับวางกับพื้นแล้วนี่ครับวางกับพื้นนี่แหละ จะทำให้ตรงได้ง่ายนะครับ เนี่ยวางกับพื้นเลย หางดิ่งนะครับ ก็จะติดเข้าไปเลยนะครับ หางดิ่งทากาวอยู่นี่ นะครับ เทคนิคจะวางกับพื้นไปอย่างนี้นะครับจะได้ หางแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ก็ควรจะเสริมนะครับ ควรจะเสริม แต่ถ้า ฝึกดีๆนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องติดก็ได้ครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ แต่การติดนะครับ ก็ย้ำนะครับว่า ปลอดภัยนะครับ มันจะแน่นกว่านะครับ แน่นแน่นอนนะครับ ถ้ามีกาว สับปะรด แต่นั้นก็ต้องแลกด้วยน้ำหนักเข้ามา ซึ่งตรงนี้ต้องมีการเลือกใช้วัสดุนะครับ ให้ ให้ดีนะครับ ติดสอง ข้างเลยนะครับ แข็งแรง ต่อไปก็ทากาวเพื่อจะติด ปีก ฐานรองปีกเลยนะครับ ทากาวเข้าไป นี่ทากาว นี่ก็ทากาว ก็จะทากาวปีกด้วย ให้ครบทุกจุดนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เทคนิคการประกอบสร้างนะครับ ก็จะ เอาเช้าอากาศดีขอบคุณครับป๋ากุ้งกิ้งสวัสดีครับ ก็วันนี้ วันนี้ ว่างนิดนึงครับก็เลย ทำการสร้างเครื่องหน่อยเพื่อเป็นการแบ่งปัน ให้กับมือใหม่เห็นช่วงนี้มือใหม่ก็จะแข่งขันกันค่อนข้างเยอะครับก็อยากจะแนะนำ เทคนิค นะครับการประกอบสร้างนะครับให้ ได้ไป ร่วมกันพัฒนานะครับขอบคุณป๋ากุ้งกิ่งมากนะครับที่มา คอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับยังจำได้เสมอนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็จะ ติด ฐานรองปีกเข้าไปนะครับ สามารถเป่านะครับได้นะครับถ้าอยากให้มันแห้งเร็ว อยู่ที่เทคนิค นี่ผมจะติด ก็อย่างที่บอกครับให้ตรงกับหางดิ่งนะครับเล็ง ติดเข้าไปเลย เสร็จแล้ว นะครับ ติด ชุด ปีกเข้าไป นะครับ คว่ำลงนะครับวางลงตรงกลางเส้นปึ๊บนี่ก็จะเรียบร้อยครับ จะตรงอัตโนมัตินะครับถ้าทำแบบนี้นะครับมันจะตรงมากนะครับ ช่วยให้ นักเรียนนะครับตอนประกอบสร้างนี้เขาสามารถทำได้ง่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขยับนิดนึง นะครับก็จะได้เครื่องแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องร่อนยิงด้วยยาง ต่อไป ก็จะ เดี๋ยวดัด ดัดลวด เพื่อทำตะขอเกี่ยว ซึ่งตรงนี้ ก็มีร้อยแปดวิธีเหมือนกับที่ ผมบอกนะครับเลือกได้ครับ จะทำแบบไหน อันนี้ก็เลือกได้เหมือนกันร้อยแปดวิธี จะทำใช้ไม้ใช้ คลิปหนีบกระดาษใช้ลวด เอาที่ เอาที่มีนะครับ เอาที่มี มันสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ขอแค่มันยิงแล้ว มันไม่ติดนะครับ แต่วิธีที่ผมแนะนำ เพราะเห็นเวลาที่ไปแข่งขันจะเจอเวลานักเรียนยิงไปแล้วมันติดมันไม่หลุดออกไปนะครับ มันเกิดจากการเกี่ยวตะขอเกี่ยวนี่นะครับ นี่ครับ ผมลวดอันนี้จะเป็นลวดที่ค่อนข้างแข็งนะครับมันเป็นลวดคันชักของเครื่องบินบังคับนะครับ พอดีผมลืมเอาลวด คลิปหนีบกระดาษมานะครับก็จะใช้นี่แทนไปเลยนะครับแต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับมันจะใหญ่นิดนึง ครีม จริงๆก็จะเป็นครีมปากแหลมๆนะครับผมจะครีมนี้แทนนะครับ ดัด เลยนะครับ นี่ครับ ใช้วิธีที่ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ ดัดมาแบบนี้ ตัดตรงนี้ก็เสร็จเลยนะครับ ตัดแล้วนะครับผมจะให้ดู จะได้ลักษณะ แบบนี้ นี่ครับยางก็จะมาเกี่ยวยิงยิงไปนะครับ วัดมาสี่เซนนะครับจากด้านหน้านะครับแล้วก็ติดแทงเข้าไปผมว่ามาร์กไว้แล้วนะครับ แบบนี้ครับ นะครับยางก็จะมาเกี่ยวยิง ตรงนี้ ก็สามารถ ได้หลากหลายวิธีนะครับแต่ก็แนะนำควรจะเป็นกาวร้อนหยอด แล้วก็เชือกพันนะครับมันก็จะแน่น บางท่านอาจจะแก้ไขเฉพาะหน้า ก็ใช้ ตะเกียบใยสับปะรดก็ได้นะครับ ผมหยดกาวร้อนนะครับ ผมก็จะเอา ด้ายหรือเชือกนั่นแหละครับมาพันสักหน่อยนะครับ เพื่อ ความแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นการประกอบสร้างเครื่องร่อนประเภทยิงด้วยยาง แบบง่ายๆนะครับ อันนี้พันไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงเราต้องเติมดินน้ำมันอยู่แล้วไม่ต้องบอกว่าพันน้อยพันเยอะนะครับตรงนี้ ให้แน่นนะครับให้แน่นๆไปเลยนะครับ พันได้เลย ก็จะเรียบร้อยนะครับ เครื่องร่อนประเภทยิงด้วยยางเหลือเติมดินน้ำมันแล้วก็ไปทดสอบนะครับถ้า ใครนะครับ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมจะไปไลฟ์ อ๋อผมจะไปทำคลิปเพื่อทดสอบให้ดูนะครับว่าวิธีการปรับชัดเจนในตรงยิมนี้เป็นยังไงอ๋อสวัสดีครับคุณครูอุมากรนะครับก็อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวยิงยางนะครับตัวนี้ก็จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีติดปัญหาเครื่องร่อนไม่ได้ยังไง สอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ ก็สำหรับ ใน YouTube นะครับ ผมก็จะขออนุญาตจบคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางช่อง YouTube นักบินน้อยของครูชาตินะครับ ก็มีวิธีการทำค่อนข้างละเอียดนะครับให้นะครับไป ทำนะครับทำออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็เครื่องจะสามารถ ร่อนได้อย่างแน่นอนนะครับร่อนได้อย่างแน่นอน ผมรับประกันได้เลย ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนตะขอยิงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับ เวลาเรายิงนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ มันจะง่ายนะครับ ยิงได้เลยนะครับ ผมลองทดสอบให้ดูนะครับ ยิงยังไงย่างเกี่ยวนะครับนี้ เวลาผมไปทดสอบคนเดียวนะครับ ผมไม่ต้องใช้ไม้ ยิงแค่นี้ก็ได้เลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบินน้อยของครูชาติให้ด้วยครับ